ไขความลับรับ skin Prestige กิจกรรมใหม่ ชื่อกิจกรรมว่าความลับดวงดาวโซลากาทองกับลูลูทองนี่หว่า คงไม่ต้องอธิบายเยอะแล้วกิจกรรมนี้เคยเล่นมาหลายรอบแล้ว ก่อนอื่นก็เลือกของรางวัลก่อนว่าจะเอาอะไร ผมเลือกเป็น5 orb ยืนยัน ตรงนี้เลือกแล้วไม่สามารถเปลี่ยนได้ แจ็คพอตก็จะมีตามนี้ skin ลูลูทองโซลากาทอง Exclusive Pack 3 แพ็คแล้วก็โอ้ไข่ TFT 10 ฟอง 555 โทเค็นแล้วก็ 12 orb โอเค โปรครั้งแรกถูกกว่าใช้ 333 RP เปิด 3 ดวง ยืนยัน 3 ดวงได้พลังงานดวงดาวบวก 18 แล้วก็ตามนี้ก็สมราคาอยู่นะ ยืนยัน 490 RP ปุ๊บ พลังงานดวงดาวบวก 20 2 orb แล้วก็กล่อง คุ้มแล้วเนี่ย เกินราคาละ มา 3 ดวงสุดท้ายปุ๊บ 590 ใช้ 590 ได้ 5 orb เลยเหรอ โอ้โห พลังงานดวงดาวบวก 25 แล้วก็โทเค็นอีก 5 orb ก็ 1,250 RP แล้วอะแม่งเกินราคาคุ้มกิจกรรมนี้ เปิดครบรอบหนึ่งได้พลังงานดวงดาว 63 ก็ถ้าใครอยากได้ skin ทอง 2 skin นี้ก็ต้องเปิดให้ครบ 100% โอเคสิ้นสุดการรีวิวกิจกรรมความลับดวงดาว ก็หากใครอยากได้ skin โซลากาทองหรือว่าลูลูทองก็สามารถมาเล่นกิจกรรมนี้ได้ ได้ skin ทองแถมได้ของแถมอีกเพียบบอกเลยว่าคุ้ม ไอ้ตรงกลางนี่คือ skin epic เลยนะเนี่ย ส่วนระยะเวลาของกิจกรรมก็ถึงวันที่ 14 เมษายนตรงกับวันสงกรานต์พอดี มา Riven skin ใหม่ ดาบโคตรเท่ เฮ้ยมีหางด้วย หางกระต่าย ทาวะ รูปกระต่าย กระโดดฟันแมงกะพรุนขาดเป็น2ท่อนแล้ววะ เจอแล้วเนี่ย โอ้โห เจอกาเลน เอาโกดมาด้วย กาเลนสายแว้นนี่หว่า เฟดรัดโกด บิวพิซซ่าแมนปะเนี่ย
My hands are stained. Burdens of the past.
เดี๋ยวเลือดมันก็รีเจน แม่งขี้โกงอะตาย
Violence to end violence.
ตายเฮ้อขอร้อง เออ ทริอัม เฮ้ย อามูมูมา ตายแน่
Learn from your mistakes.
วาร์ปตรงไหนดี มันจะแฟดหรือไม่ การเล่นแฟดโกด มูมูแฟด เอามัน โนแฟดละ เฮ้ย เอาสกิลไม่โดน
Enemy has been slain.
ทำไมวะ เมื่อไหร่ผมจะเลิกโยนวะ สวย ต่อแม่งเลย
Skill is not lost.
มีเลส ดับเบิลบ๊อบสตัน รูท โอ้โห ยาโอ เดินไม่ออกกันเลยทีเดียว พลาดรถไป
Choose your own path.
อีกตัวเดียวไป6
I am awakened.
<laughs> ถ้ามันเอาอีกไกลมาผมน่าจะสู้ยากอยู่นะ โอ้ย
No looking back.
มูมูบอกขอคลิปแล้วกัน โอ้โห อิ่มเลย เว็บใหญ่ซะด้วย โอ้ย อันตีหน่อย อันตีหน่อย สวย
Learn from your mistakes. Cannot go untouched.
โอ้โห สวย เจอการเลนเอาเพลย์
How should I proceed?
การเลนสายเว้น มูมูอยู่ไหนวะ โอเค มูมูอยู่ล่าง ได้แม่งเลย
The time for talk is over.
เพจหมดพอดีเลยวะ
He has destroyed
โอ้โห ไม่ทันละ การเลนมันมาจ้าเอ๋แล้ววะ เฮ้ย วอร์ดเอิร์ฟด้วย
My hands are stained.
โอ้ย ผมมันจีว่าวโถย ตายซะ ระวังนะ มูมูอยู่ล่าง อุ้ย โอ้ยโอ้ย เอางั้นจริงดิ ไหวบ่นะ เอาเวนก่อน สวย โอ้ เรียบร้อย เดี๋ยวก็กดยอมแน่เลย เห็นภาพแล้ว เรียบร้อย จีจี เจอดาเลียสวะตาที่แล้วเจอกาเลนตานี้เจอดาเลียสอะไรวะเนี่ย
Choose your own path.
พลาดคีปพลาดคีปใจเย็นพี่ชายใจเย็น เวลหนึ่งน่าจะเทรดยากกว่านะ พิษมันแรง เอาปาดไปแล้ว
They've crossed the line.
ใจเย็นใจเย็นเวลสองก่อน เอ้ยหัวร้อนปาดแม่ง
Silence
<laughs> แค่ E เข้าหลบระยะคิวก็ชนะละ โอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้โหตกใจหมด อาซิกมาแม่งไม่เอาเลสเหรอวะ
For those who were lost.
ยังไม่ได้กลับบ้านเอาของเฉย ไป เยี่ยม
To serve the greater. They've crossed the line.
แคนเซิลไปทีนึงเมื่อกี้แต่ก็ได้อะ
Sword mirrors its owner. The time for talk is over. My hands are
โอ้ยโอ้โห no โอ้เมื่อกี้มิสคลิก สวยมากเซจูนี่ ฟาร์มเพลิน
A sword mirrors.
เดี๋ยวมันจะมาเอานี้ โอ้โห
There is no other way.
นั่นนะ ไม่สับสักทีวะ เซต killing spree ด้วย เอาป้อมบนก็ได้มั้ง เซตมานะเลือดครึ่งหลอดเอง เอาได้ถ้ามันมา อุ้ยเซต W ติด เฮ้ยล็อกสวยมาก แต่เทนาน่ายังไงเทนาน่า อุ้ยเซตชาร์จดาว400
Learn from your mistakes.
อาเดีย teleport เอาว่ามันฟื้นแล้ว
Violence to end violence.
เอ้าดึงผิดทางอีก โอ้โหไม่ต้องอันติ โอ้ยสวัสดีเซต
I am awakened.
โอ้ย ไม่ตาย ไปด้วยไปด้วย กูดาวกี่เปอร์เซ็นต์วะเนี่ย110โอ้โห52%
Choose your own
ไปไฟมังกรก็ได้ มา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 ไฟไฟไฟ เอาวะ
Cannot go unpunished. No
สวย โอเคจีจี
The time for talk is over.
โอ้